ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคย และวันนี้เราอยู่กับ Cull Obsidian นั่นเอง ซึ่ง deck list ในวันนี้เนี่ยคือ deck Cull Obsidian Zoo นั่นเองครับ เป็น deck ที่มันมากๆนะผมลองเล่นมาแล้วคือ Push Power ได้แรงกว่าเดิมมากๆเลยนั่นเอง มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ใบแรกครับเป็นหนึ่ง Energy หนึ่ง Power อย่าง AntMan นั่นเอง ที่มีความสามารถต่อเนื่อง หากฝั่งคุณมีการ์ดเต็มพื้นที่นี้เนี่ยจะบวกสาม power ให้กลายเป็นการ์ดที่มีแค่หนึ่ง Energy เท่านั้นแต่ได้ power ถึงสี่เลยครับ ซึ่ง deck นี้ทำ condition นี้ไม่ยากเลยครับ เป็นการ์ดที่แรงมากๆใบหนึ่งนะ deck Zoo ต่อมาเป็น Spider-Ham ครับหนึ่ง G หนึ่ง power กับความสามารถก็คือ เปิดตัวเนี่ยเปลี่ยนการ์ดทางซ้ายสุดของมือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นหมู โดยหมูเนี่ยคือการ์ดที่ไม่มีความสามารถนะแต่มี power แล้วก็ energy เท่าเดิม ก็จะเป็นการตัดคีย์การ์ดอีกฝ่ายได้นะ ค่อนข้างดีเลยเช่นกัน เป็นเทคการ์ดนะครับ ต่อมาก็เป็น Elektra ครับ หนึ่ง G สอง power กับความสามารถเปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ใช้หนึ่ง energy เนี่ยในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่หนึ่งใบ ซึ่งเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะเดี๋ยวนี้ แต่เราใส่มาเพราะว่าเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้ ซึ่งตอนนี้ใน meta ก็จะมีหนึ่ง Energy เก่งๆ อย่าง Sunspot Nebula และหินของธานอสมากมายนะครับทำให้ Elektra เนี่ยน่าเล่นมากๆในตอนนี้นั่นเอง ไปต่อมาเป็นนิโกะมิโนรุครับผมหนึ่ง G สอง power กับความสามารถเปิดตัว หลังจากที่เราลงการ์ดใบนี้เนี่ยจะไล่คาถานะซึ่งคาถาเนี่ยเก่งหมดเลยนะ ทุกใบทุกคาถาได้ใช้แน่นอนครับผมเป็นใบหนึ่งที่ยืดหยุ่นแล้วก็เก่งมากๆครับ ต่อมาก็เป็น Squirrel Girl ครับ หนึ่ง G สอง Power กับความสามารถเปิดตัวเพิ่มกระรอก หนึ่ง ใบที่มี หนึ่ง Power ในพื้นที่อื่นๆนะก็จะเป็นการ์ดหนึ่ง Power หนึ่ง Energy ที่มี value ถึง สี่ Power แล้วก็ถมบอร์ดได้เก่งมากซึ่ง deck นี้นะอยากจะถมบอร์ดอยู่แล้ว แล้วการที่เราเท drop หนึ่งไปทุกที่ทำให้เราเล่น Cull Obsidian ได้ทุกที่ด้วยเช่นกันครับ ต่อมาก็เป็น Dazzler ครับ สอง Energy สอง Power กับความสามารถต่อเนื่องบวก สอง Power เนี่ยต่อพื้นที่ที่เราเต็มนะ ซึ่งเกมนี้มีสาม location ก็คือเต็ม สาม พื้นที่ได้บวก หก เป็น สอง Energy ได้ แปด Power เลยครับ ถ้าทำ condition ได้ก็เก่งเช่นเช่นกันมากๆ ต่อมาเป็นชันหน้าครับผม สาม G สอง Power กับความสามารถเปิดตัวถูกเพิ่มการ์ดที่ใช้ หนึ่ง Energy ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะ ก็จะคล้ายๆ Squirrel Girl ครับ แต่เป็นการสุ่ม หนึ่ง G นะ ซึ่ง หนึ่ง G เนี่ยแรงๆ ก็จะมีอย่าง Blade อย่าง Zero อย่าง Ebony Maw แต่ก็ใช้งานระวังระวังหน่อยนะฮะ แต่ก็เก่งอยู่ดีเพราะเพราะว่าเราสุดท้ายแล้วอยากจะถมพื้นที่ให้เต็มนั่นเอง ต่อมาก็เป็นไคล่าครับผม สาม G สี่ Power กับความสามารถต่อเนื่อง การที่ใช้ หนึ่ง G และ หก G ของเราเนี่ยทำลายไม่ได้ ก็ใส่มากันคิวมงเกอร์ล้วนๆครับ deck นี้มี หนึ่ง Energy เต็มบอร์ดอยู่แล้วนะ ต่อมาเป็น Ka-zar นะครับ สี่ Energy สี่ Power กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดที่ใช้ หนึ่ง Energy ของเราเนี่ยจะได้บวก หนึ่ง Power ก็เป็นการ์ด buff deck Zoo ที่เก่งมากๆเลยครับใบนี้ ต่อมาก็เป็นการ์ดใบใหม่อย่าง Cull Obsidian นะผม สี่ Energy สิบ Power กับความสามารถก็คือลงได้แค่ที่ที่มีการ์ด หนึ่ง จี ยืนอยู่เท่านั้น ซึ่ง deck นี้ไม่ยากเลยครับ หนึ่ง จี จะเต็มเยอะแยะบนบอร์ดเลย ลงได้ง่ายมาก แล้วก็เก่งมากๆครับ ไปต่อมาเป็น Bluemarvel ครับ ห้า Energy สาม Power กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดใบอื่นของเราเนี่ยจะบวก หนึ่ง Power ก็เราไป deck ถมบอร์ด deck เราจะมีการ์ดเต็มบอร์ดอยู่แล้วนะ Bluemarvel ก็ buff ได้เต็มที่เลยครับ และใบสุดท้ายของ deck นี้เป็น Valkyrie ครับผม ห้า Energy สาม Power กับความสามารถเปิดตัว การ์ดทุกใบในพื้นที่นี้เนี่ยจะกลายเป็น สาม Power ครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้แก้การ์ดตัวใหญ่ได้อย่างอยู่หมัดเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าเขาใหญ่แค่ไหนเนี่ยโดนปาดไปเหลือ สาม เท่านั้น แต่จะแก้การ์ด ongoing ไม่ได้นะ อย่าง Devil Dinosaur อะไรแบบนี้ก็ใช้ระวังด้วยแล้วกันนะ มา แล้วก็สำหรับการ์ดทดแทนนะ ผมว่า อ่า หายากๆก็จะมีสไปเดอร์แฮมใช่ไหม ใส่ไอซ์แมนแทนได้ก็เก่งครับ นิโกะไม่รู้ก็เป็นไอซ์แมนได้เช่นกันนะ ส่วนใบอื่นๆก็ Agent สิบสาม ก็พอเล่นได้ครับ Clock ก็ปวดฝ่ายตรงข้ามได้ดี Rocket Raccoon ก็เป็นคำตอบ ที่ใช้ได้ครับ ยอนดูก็พอเล่นได้ ถ้าใครไม่มีนิโกะกับสไปเดอร์แฮมนะครับ ใบอื่นผมว่าจำเป็นหมดนะ อาจจะแทนยากนิดนึงครับ วาคิลี่ภูสามหมดแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอเค แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มากันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกเป็นนิวยอร์ก เรามีสไปเดอร์แฮมเล่นได้ นิโกะเป็นอะไร buff นิโกะ งั้นเราสไปเดอร์แฮมก่อนนะฮะ safe safe ครับ ทุบ จังๆที่คีย์การ์ดเขาเลยนี่ เขาเป็นทานอสนั่นเองนะ เปิดเป็น Time Stone ครับ เราทุบไปที่สเปกตรัมเรียบร้อย การ์ดปิดเกมเขาหายไปแล้วหนึ่งใบ ตรงกลางครับออกมาเป็น Asteroid M สามสี่ จี จะมาตรงนี้ เราเล่น Dazzler ดีกว่าไหม ผมว่าได้ เอา turn หน้าเล่นชั้นหน้าต่อได้เลยครับ เขาเป็น Space Stone ครับ เล่นหินมาเพื่อจั่วอีกแล้ว ทางขวาสุดเป็น Atlantis เราคงไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เราถมบอร์ดแบบหนักๆ ฮ่าเอาเป็นล็อกจอนั่นเองฮะ ชั้นหน้าให้เป็นเซรีนนะครับ เรามีฮิตตี้ไพรส์ด้วย มีคงไม่ได้ทำอะไร เพราะเราไม่ได้ discard นั่นเอง โอเค เรามีสอง play คือ Ka-zar กับเขา Obsidian เขาเป็น deck ใส่สเปกตรัมเขามี ongoing ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ Enchantress ป่ะ ฉะนั้นเราเล่น Ka-zar น่าจะ safe Ka-zar โดนล่างมากลางอยู่แล้วอะเราก็ Ka-zar กลางไปเลยไหม หรือว่าเล่นเขา Obsidian ดีกว่า หรือคิตตี้ไพร นิโกะ นิโกะโดนเซรีนยิงมาดิ ถ้าเราเล่น Ka-zar จะโดนลากมา แต่ก็ได้นะ turn หกเราเป็นนิวยอร์ก แล้วเราโยกหลบได้ ไม่เป็นไรครับ เป็นโซนโซนครับ เข้า deck ไป ออกมาเป็นเลซี่โซนเปลี่ยนออกเป็นมิตินู แหม น่าเสียดาย เขาเล่นเป็น AntMan ครับ โดนยิงพลังไปแล้วก็ยังจะเล่นอยู่ ผม Bluemarvel ซ้ายเนาะ turn หน้าเรามีเขา Obsidian คิตตี้ไพร AntMan ให้เล่นได้ครับ ดูว่า top deck อะไรนะ แต่คงไม่เล่นวาคิลี่นะฮะ เพราะว่าเขาเป็น deck Zoo เหมือนกับเรา ก็คงได้ใช้ประโยชน์จากวาคิลี่แน่นอน
ข้าคือชะตา
จั่วครับ แล้วธานอสครับ
ที่มิอาจเลี่ยง
มันมีครบแล้ว เขามีจินมาด้วย ทำให้เขามี energy เยอะมากครับ turn นี้ เราจะไหวกับเขาหรือไม่ เป็นใครล่ะ คงไม่ได้เล่นเนาะ เราเล่นยังไงดี เขา Obsidian ขวาใบเดียว น่าจะตอบโจทย์เรานะ ผมว่าอีกสองใบนี่ก็แบบนี้ไหม ขวาเราน่าจะชนะได้ จะลิน power เท่าไหร่สองอืม เราเล่นซ้ายกับขวาดีกว่า ตรงกลางปล่อยไว้แค่นี้พอ คิตตี้ไพรลงไปได้ดีมะ ไม่น่าช่วย ปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม เขา Obsidian ยืนใบเดียวเก่งกว่าครับ ไป เลยนี้แหละ ที่เรามั่นใจ มา เขาเล่นอะไรบ้าง เล่นเป็น Bluemarvel ครับ นิโกะ มิโนรุครับ สับกลับเข้าไป ออกมาเป็น อาร์เมอร์ โอเค ไม่แรงเท่าไหร่ และใบสุดท้ายของเขาครับ เป็นโซโซนเท่านั้น ทำให้เรา เออ ชึบปุ๊บปุ๊บ ชนะเกมนี้มันได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกครับ เป็น Onslaught Citadel ว้าว น่าสนใจในการเล่น AntMan มากๆนะฮะ ผมใส่เลย Dazzler ก็แรงนะ ทางซ้ายครับ เราสอง Dazzler สามชั้นหน้าได้ ตาม curve ชิวๆเลยครับ หวังว่าอีกฝ่ายคงไม่ใช่ deck แรงๆ อย่าง Iron Man Onslaught อะไรแบบนี้นะฮะ แต่เหมือนเขาจะคิดหนักหรือเปล่าครับ ใน turn ที่หนึ่ง โอเค เขาเล่นมาตรงกลางเป็นแค่ Sunspot เท่านั้นครับ turn ที่สองเป็น Starlight Citadel ว้าว อย่างนี้เราเล่น Dazzler กลางน่าจะ safe กว่า เผื่อว่า Onslaught Citadel มาตรงกลาง นะทางขวาเป็นโยทันฮามครับ อย่างนี้ไม่ดีนะ เราอาจจะไม่เล่นชั้นหน้าแล้วไหมอ่ะ ต้องรอ Starlight Citadel สลับก่อนหรือเปล่า เล่นเป็นสไปเดอร์แฮมใบเดียวพอครับ เราไม่ชอบโยทันฮามมากๆเลย ทุบไปที่ไฮอีโวโอ้โห ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไฮอีโวเขาไม่เล่นอยู่แล้วด้วยครับ ผมเขา Obsidian เลยนะ ที่ลิมโบครับ ตาม curve นะ turn ห้าเรา Bluemarvel เป็นมิสซี่ไนท์กับเนบูล่า โยทันฮามออกซ้าย โอเคครับ แล้วว่าไม่แย่นะ เรามีเขา Obsidian ที่ยืนไว้ สิบ power ครับ ผม Bluemarvel กลางไหม ไม่อยากให้เนบูล่าโต อ่ะ Bluemarvel กลางดีกว่า เราวาคิลี่กลางได้ ลด power เนบูล่ากับซันสปอต ใช่ไหม ใช่ เขาก็เล่นกลางเหมือนกันครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นช็อกเกอร์ turn ที่หกเรามี Ka-zar Ka-zar ใบเดียวแล้วกันเนาะ อืม สุดท้ายเรามีวาคิลี่ เขาผ่านแล้วว่าเขาชีฮักอินฟินอร์หรือเปล่า ถ้าเขาชีฮักอินฟินอร์เราต้องเล่น เอเล็กต้าปะ โห เราเปิดก่อนนะยากเลยฮะ เอเล็กต้าต้องยิงซันสปอร์ตด้วยนะถึงจะคุ้ม หรือแบบนี้ดีกว่า ซ้ายเต็ม ผมชอบเพลงนี้มากกว่า วัดได้ครับ มา เขาเล่นแค่หนึ่งใบทางขวาครับ เราปาดสามใบเต็มๆครับตรงกลาง แล้วอิเล็กต้ายิงไปที่มิสซี่ไนท์อีก แต่จริงเราไม่น่ายิงหรือเปล่า ไม่เป็นไร ผมว่าเราไหวชัวร์ ถ้าเขาเล่นแค่ใบเดียวแบบนี้ ฮักทุบให้แหลกแต่เป็นเขาที่แหลกไปเองครับผม เราชนะมาได้ครับ จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาต่อกันเลยครับผมเปิด location แรกครับเป็นอาคารแบ็กเตอร์ สวัสดีอ่ะเขาสวัสดีผมสวัสดีใส่ ผมเปิดสไปเดอร์แฮมไปก่อนนะฮะเอาเขาสแปม สแปมจังอะ อ่ะมามา เราต้องปิดเขาไหม ไม่ต้องหรอก เขาเปิดไป AntMan ครับ เด็กซูเหมือนเราหรือเปล่าเราทุบล็อกเก็ตและคูณไป ทีนี้เหมือนถล่ม ก็ต้องผ่าน การได้หินสี่ใบไม่ดีนะ อย่างนี้ไคร่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้เพราะว่าเขาไม่น่ามี อีคิววอลเกอร์อยู่แล้วครับ งั้นเรา Dazzler ซ้ายเพื่อชนะแบ็กเตอร์เนาะแล้วก็ AntMan กลาง ไว้ก่อน เขาเป็น Dazzler แล้วก็ไมโซนออกเป็นทานอสด้วยโอเค อ่ะเรามี Ka-zar เล่น Ka-zar ได้เลยนะ ทีนี้เราอยากเอเล็กต้าใส่ AntMan มากๆไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ถ้า turn นี้เขาไม่เล่นดอกหนึ่งทางซ้ายเราทำได้ชัวร์ๆแต่เหมือนจะได้แล้ว อย่างนี้เขามีไคร่าไหมเนี่ย turn หกเล่นซ้ายไม่ได้ เราเอเล็กต้าเลยนะ turn นี้ เอเล็กต้าเลยแล้วก็ชันหน้าได้ครับ ชันหน้าขวาเพื่อเติมซ้าย แล้วก็อุด เติมเติมกลางด้วยไม่ใช่อุด จัดมา เราเอเล็กต้าได้แจ่มเลย ยิงไปที่ AntMan วาร์ปโอ้โหยิงการ์ดที่เบาอย่างหินแดง แต่ไม่เป็นไรทางซ้ายผมว่าเราชนะได้แล้ว วัดทางขวาแล้วครับ ตรงกลางเราชนะยากเพราะว่าเขาเป็นเดวิลไดโนเสาร์น่ะสิ ถ้าไม่ใช่เดวิลไดโนเสาร์แต่เป็นตัวใหญ่ใบอื่นนะเราวาคิลี่ปาดได้เลยครับ ซ้ายเราชนะแล้วเราไม่เล่นเนาะ วาคิลี่ขวาคุ้มไหมเนี่ย เขามี buff การ buff ปะไม่มีแต่เขาเป็น กระรอกกับหมูไงเขาได้ buff จากวอชิงตันดีซีอะ location เป็นใจสำหรับเขามากๆ มันเล่นได้แค่ Bluemarvel ป่ะ เติม Bluemarvel ตรงนี้เราบวกสามบวกสองบวกสามเป็นบวกแปดแปดบวกอีกสามเป็นบวกสิบเอ็ด ได้ลุ้นนะถ้าเดวิลไดโนเสาร์ power ลดจากการที่ เขาเล่นการ์ดบนมือมา ไปดูได้ครับ เขาเล่นมาแค่หนึ่งใบเป็นธานอสครับ เราเป็น Bluemarvel ครับ ตรงกลางเป็นยังไง ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ครับ เปิดเป็น Death Domain เลยนั่นเองครับ ก็สวยนะ เพราะว่าเรามี ชันน่ากับ Squirrel Girl ที่เติมที่ Death Domain ได้ครับ ตรงกลางเป็น Big House เราเล่น Dazzler ได้ จัดไปเลยครับ Big House กับ Dazzler เธอหน้าก็คงเป็นชันน่าครับ Bluemarvel เล่นขวาได้อย่างเดียว เขาเปิดเป็น Soul Stone เขาไม่น่ามี Killmonger ใช่ไหม Dream Dimension เล่น Bluemarvel ไม่ได้เทิร์นห้า โอ้ my god ชันหน้าไหนดี ชันหน้าขวาไหม เติมปุ๊บปุ๊บ หรือชันหน้ากลาง ชันหน้ากลางก็น่าสนใจ ชันหน้ากลางดีกว่า ทางขวาติด Soul Stone เราอาจจะเล่น AntMan ขวาไหม มีหลาย มีสอง play ชันหน้าขวาแล้วกันครับ แล้วก็ AntMan สู้ Soul Stone ไปเลยเนาะ เอ้า เป็นเบลดตัด AntMan เราไปครับ อ้าว มิกได้บินด้วย โอเค ผมเขา Obsidian ได้แค่ทางซ้าย ต้องเล่นเด็กต้าเพื่อยิง Soul Stone ปะ แล้ว turn หน้าเล่นเขา Obsidian ขวาได้ จัดมา เขาผ่าน turn สี่ เด็กต้าวาบ โอเค แล้วเราก็เขา Obsidian ขวาครับ ตามแผนเดิม เขายอมถอยแล้วครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อเลยครับ เปิดพื้นที่แรกครับเป็นเดฟบี้ ไม่ลังเลที่จะเล่นสไปเดอร์แฮมไปเลย ทุบจังๆ อ่ะเขาสวัสดี ผมก็สวัสดีบ้าง สวัสดีครับ อันแน่มีชนมงชนหมัดจัดมา ขอเข้มๆเลย สไปเดอร์แฮมครับ ทุบไปที่วิชั่นเรียบร้อย ย้ายไม่ได้ แต่วิชั่นอย่างนี้อาจจะเป็น deck ธานอสล็อกจอหรือเปล่า ตรงกลางเป็นไมสเคปครับ เรา Dazzler ไปเลยเพื่อจั่วที่เดียบบี้ครับ ไมสเคปนี่ไม่น่าจะดีกับเราเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาโดนมากกว่าก็จะดี เราก็แค่ถมไปเลยก่อน turn หกนั่นเองนะ turn ห้าเล่น Bluemarvel อยู่แล้ว อืม น่าสนใจในการเล่นนิโก้คู่สควอร์เกิล ผมเล่นเพลงนี้ดีกว่า ไคล่าไม่รีบครับ ผมเดาว่าเขาไม่น่าจะมีคิวมองเกอร์หรอก เพลงนี้แรงกว่าเห็นเห็น นี่เขาเป็นล็อกจอจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าจะมีคิวมองเกอร์ ผมเชื่อมั่น ผม Ka-zar กลางนะ tempo ตรงกลางไว้หน่อย แล้ว turn หน้าเล่น Bluemarvel ได้เลยครับ top deck ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นชันหน้า เพื่อถมบอร์ดแบบจุกๆเลย เขาเป็น armor เอ๋ใส่ armor มาด้วยนะ ก็เขาน่าจะเอามากันคิวมงเกอร์เต็มที่ หินแดงเป็น Mindscape ออกครับ เป็นวิกเฮาส์เล่นตัวใหญ่ไม่ได้ ผมชอบเลยแบบนี้ เรา Bluemarvel ขาเลย ถ้าสุดท้ายก็เล่น AntMan ไคล่าก็ยังได้ครับ คิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นของเราแล้ว นี่ top deck เขา Obsidian เล่นซ้ายได้ คู่ AntMan ขวาอะไรแบบนี้ ยังไงดีครับ เกมนี้วาคิลี่ไม่ดีนะ เพราะว่าเราเปิดก่อน ชั้นหน้ากลางจะดูดีที่สุด top deck ชั้นหน้าได้ไหมแจมๆเลย แต่ turn ห้าของเขานี่เขาโดนทุบ vision ไปเล่น vision ไม่ได้นะ ถ้าเล่นก็คงเป็นแค่หมู แปด power ครับ อ่า เล่นสองใบทางขวา ออกมาเป็น Mind Stone ครับ จั่วการ์ดไม่ได้เพราะติด Cosmo แต่ได้สับเข้า deck อยู่เป็น Cull Obsidian ฮะ อีกใบหนึ่งเป็น Space Stone เท่านั้น เรามี Cull Obsidian AntMan ผม AntMan ขวา Cull Obsidian ซ้ายนะ ผมคิดว่าเราชนะและเกมนี้ หยัดมันเลย เขาเล่นได้น้อยมากครับ ยังไง เกมนี้เขาชนะเราได้หรือไม่ เป็น Devil Dinosaur ครับ ไม่ไหวกับ power ของเขา Obsidian ไง ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ